นี่ นี่ นี่
ติดเกียร์ป่ะล่ะ
ติดมันไปรถ
โอ้
แท็กมันเขาบ่ได้เขาเกียร์มันเนาะ เอา
โอ้น้ำมันโอเวอร์หากแตกเลยวะ โอ้น้ำมันโอเวอร์ไหม โอ้ นะฮะ ลูกค้ามา สตาร์ทเครื่อง 6hl นะฮะ205 แรง ตัวนี้บางคนก็บอกว่า210บางคนก็บอก205 แรงนะฮะเป็น 6hl นะ ตัวนี้ก็ผมจำได้แล้วนะฮะคันนี้เอามาจาก บ้านแพงนะฮะที่ผมขับขึ้นภูพานเองคันนี้นะฮะเดี๋ยวลองให้ลูกค้าชม นะสตาร์ทเครื่องแบบ ไม่ต้อง ยกออกนะครับ เสียงนิ่มมากเลยขนาดไม่มีท่อพักกันเนี่ย
ตัดอย่างเดียวแล้วไป
โอ้ตัดเลยป่ะ ตัดหานี่เลยป่ะ โอ้ระเบิดว่าระเบิดว่านั่น
ไปจะเบิ่งว่าลมมันทำงานบ่นะ โอ้ อันนี้นี่
โอ้ยตัดแล้วล่ะ ตัดเลย สายไงพี่สายไง บ่แมนเออบ่แมน อีกเส้นหนึ่ง เออนั่นแหละตัดกลางเลย
ตัดอย่างเดียวต้อง
มือสังหาร เอาน่ะสายลมมา บ่แตกบ่แตกดอกลมมาเถอะ เอา เช็คลม ก้อนนะเนาะก้อน เอาเบิ่งวะให้เบิ่งกัน โอ้เสียงเครื่องเนี่ยนิ่มเลยว่ะ
นี่เดี๋ยวมันเลี้ยงขายดีแล้ว เขาไม่ได้ตกลงหรอก
เครื่องเนี่ย บ่เคยล้างเลยเถอะมันเป็นเครื่องตรงนี้คนเหยียบ พวกเอ้เร่งนี่ก็ได้นี่เออ โอ้โหเว้ย อู้หักออก แต่กระติด
เสียง
ฮะ
ตัวโอ้โห นั่นแล้ว มันบ่มีท่อหายใจเนาะ
เมื่อนั้นเขาสตาร์ทเมื่อนั้นท่อเสียมันตัดเด้ มันก็ได้ดัง
แมนท่อเสีย
แมน
มันยาวเลย
เมื่อนั้นท่อเสีย
แมน
เขาตัดท่อเสียว่าท่านตัดท่อเสียมัน
เสียงมันกังวานอย่างซี่แหละมันบ่มีท่อพัก
แม่น
โอ้ถือว่าดังห้าวเด้
หนังห่าวดิ
แมน ดังห้าวดีเลย อันเรียกกันสีมันอยู่ทางไหนเป็นกี่ไร
แล้วครับขูด
หาสเปรย์มาพ่น
อยู่แถวนี้แหละ
ขูดออกขูดมันจะอยู่เส
คือกันสี่210นี่อยู่ทางนี้
มันแม่นคัดสีอย่างฮีโน่
คัดสีรถบัสอีซู
อิสุ อิสุ
210ประมาณนี้
คัสซี เล่มแจ้งจอดไว้ได้เลยคันนี้
แจ้งจอดแล้วบ่
จังหวะเออยังภาษีขาด
แปลกๆนี่
ไม่ต้องหาอีกทาง
จังว่ามันมี
ปุ้ยมักว่ามายุ่งพี่วะ โดยบ่
เอ้า ค้างไว้อย่างนัด มึงไปอย่างค้างมึง ฮะ
โอ้เจ้า
ยังสู
ครับคุณ
ไปยำใบกระท่อมเขาว่าหันปวดฟัน
ไหลยำก็เลี้ยวเขา
อยากจะลิ้นซ่าเลย
ยำ
มารอลุ้น จบไม่จบ
เหยียบมัน
ไฟ